สบายดีป่าลุง
โอ้ย
สบายดีสุขุสุคน
เวลายังบ่ทันไปซัก
สว่างสว่างตอนนี้ก็
ลงทาง
ขี่รถลงทางอยู่ตอนนี้เนาะมาสองคนนะป้าลุง
มาสองคนก็ผ่าย
กับ
คนขับรถ
คนขับรถ
<laughs> เน่ามึงเอ๋ย
ตอนนี้กำลังเดินทางไป ไปอัน
บ้าน YouTube
บ้าน YouTube ไปลงไง
คนดัง
คนดัง
ไปหากิน
<laughs>
ในนี้ข่าวว่าสิมีกิน
มีกินเลยสัตว์ไปเลย
แม่ งานกินฟรีอยู่ซ้ายห้าสองอยู่หานโว้ย
<laughs>
ฮะไม่ได้ซ่อโว้ย
ไม่ได้ซ่อนะ
โอ้ผักอะไร
อุ้ยก็เจ้าหวานนะว่านอกนาน
อันนี้ก้าตัวนี้นะอันนี้ว่านเอ้า
หวาน
หาติดเพื่อนเนาะผักอะไร
เจาะกระเจาะ
จะว่าสิขี่กายเฮือนบ่จัก
สุดซอยเลยเลยสุดซอย
ของสิบนาวติดาม
บนางดอกฮะก็
น้ำสินอยู่ใส่
ซีนได้ในกระตานะ
มันใส่กระตาแล้ว
ใส่กระตาแล้วลืมซีนนี่ลูกจ้ะ
อืม
ซื้อตัวหาสิบห้าพันครึ่งโล
หมุนกล้องไป
ปักก็ก่อนตอนนี้เดินทางไปอยู่เนาะ
ป้าลุงเอ้ยแทบจะไม่ไหวไม่เคยมาจักเถื่อพี่น้องเอ้ย
บ่เคยแล้วสุดซอยอยู่เฮือนเราบังได้ปะ
เฮือนมันอยู่ไซบาทนี่
ต้องได้โทรแล้วนะ
เบิงกูโทรเบิ่งก่อน
โทรเลยโรงเรียนแล้วว่าโรงเรียน
พ่อน้องเฮียนหรือไปทางใด
ฮอดโรงเรียนเลยเด้นี่
วางกูโทรก่อนไปพาคือยืนหล่อใช่ปะ
ยินดีใช้บัตรนี่
สายบาทนี่
ตอนนี้ลงแล้ว
ฮะตายบาทนี่
พูดได้พูด
ให้อะนะบ่
ไม่รู้
โอ้ยมันหล่อหม่องไหนกับบ่หล่อสัมปุที่ยืนอยู่ซ้ำซ้ำดำเอ้ย
เออ
อ๋อ
พูดยืดตบงอนเยอะ
<laughs> หล่อเลยเนาะหล่อโผดพ่อ
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะ
จะซ่า โอ้ยยูทูบคนดังพี่น้องจ้า
คนดัง
โรงเรียนประถมฮะให้กูข้ามจังได้อันนี้นะ
คือแคบแท้
ตายเขาสิบด่าหัวกูบ่
เออ YouTube บ่พอ YouTube ว่ะ
ดูกล่องพระสิถังสกันน้ำ
ตอนนี้ก็มาฮอดเลยนะปะลุง
แม่พี่น้องเอ้ยมาหอดแล้ว
ขี่รถมาซอยเดียว
แบบมันอยู่เลิกมากนะดีแต่มันบ่อยู่ป่ากูเนาะ
โอ้ว่าแต่ว่าอยู่ข้างกู โอ้ยบรรยากาศ
เดี๋ยวสิยับรถไปไว้หัน
อยู่ว่างนี่แคบเกิน ยับเลย
โอ้ อันนี้ก็อันนี้ก็ทะลุไปอันเพื่อนคนเลยป่ะแม่ มันไก่กับบ้านน้องไห้บ่นี่นะ อ๋อ
จากทางมาบ้านน้องไห้แล้วบ้านนี่ นี่เพิ่นอวยรถไปลงเลย
สิบ่ได้บ่ดำ
เดินที่เชิญมา
หึ
บอสสิบ่มีรถใหญ่เข้ามาสิ
บ่มีดอก
ซอยน้อยบ่มีดอก
นี่มันก็ไปได้อยู่
มาจะยับเนาะ
มันก็เจ้ามาอย่างยับไปเลย
พี่น้องป้องปลาย
แคบมาก
ปาก ปากสิบ่ตาย
หึ
ปลา
บดโอ้ยต้องเอาออกมานอกนะ
ฮะ
ออกมานอก
ไปแม่ จัดการ
เปิดดิ
สี่สามสี่
ต้องได้เอาปลาเอาออกมา
โอ้ยข้าก็มาติดที่แดนเนาะดำเนาะ
เอาปลาเป็นนอกนะ
แมน ปลาต้องไปเหยียบน้ำปูนในแถวนี้ดำ
นำปูนในบ่อนทางมาดิ
จะไปติดรถเลยตัวนี้ คืออัพ พี่น้องเอ้ย
น้ำปูนติดเลยบ่จักไหน ติดเลยอยู่แล้ว
นี่ว่าสบายมีน้ำ
มันก็ว่ามันแดด
เอาสบายใช่ไหม
เมียนอยู่ในนี่แหละ จะแดงว่าเอาปลามาเมียนบ่จักไหน อย่าลืมได้
เออปลาไว้ฮะ
ถือปลาคอ
ชื่อปลาโขด
หมักปลาขอก็ซื้อปลาขอแล้วดำ
อืม ปลาโขนะ
สาวสวย นี่เราจะเอาค่าแฟน ปะสอบ
อืม
ปะสอบบริเวณไป
ใช่ดำ
ไปเที่ยวบริวาร
ฮะ
อุ้ยถ่ายไปเฮิงไปเที่ยวบริวาร แฟนเบียด
ไปเวีย
ไปเวียก
สบายดีพี่น้อง
อืม
มาฮอด
เอฟซีน้องดำ
ทางใด
มาฮอดอันเฮือนยูทูบเบอร์อะไรเด้
ทางไหนดี
อ้าวได้ เปิดล้อบอก
เด็กขาเพื่อนจะไปดู บ่ได้ กูได้เสียงเลยสิคะโซ่ของใช่นี่
บ่บ่ได้มีเงินคน
อืม
บ่มีเงินคน
บ่
ห้องน้ำไปอยู่ในนะ
ไปเข้าห้องน้ำ
ได้บ่
ได้ค่ะแล้ว
มาถ่ายคุณเขาห้องน้ำไม่ดำ
วาย
ลงไปในไหน
เกินเสียงตัวนี้เกินเสียงมีด้วย
เขามีเลย มีห้องน้ำ บ่มีคนโอ้ยไปโลด
อีกคนหนึ่ง
แนวนี้แล้ว โอ้
โอ้โหโอ้ย
เอาไปเลย
น่าชีวิตขัง
เออลงไปเลี้ยวซ้าย
มีแต่ว่าตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย <laughs> ทุกคน พระเจ้าก็ให้น้ำเนาะอีกคนที่บ่ได้วะนะ รู้สึกว่าอยู่ซอยหมู่เลยนี่ นี่มากกับพ่อน้ำต้มแล้วมาเลยเว้ย <laughs>
น้ำยังก็
น้ำต้ม
น้ำต้ม กินน้ำต้มพี่น้อง
หูว่ามันเมื่อยใส่เมื่อยขนาด
แบบว่าอยากกินน้ำซุปนะพี่น้องมันแบบกินน้ำดิบเดี๋ยวจะมันเป็นยางแบบหนึ่งท้องหนึ่งใสนะ
ยิงท้องเลย
กินน้ำซุปแล้วไข้แน่แบบมีเหือมีแห้งปึงปัง
อืมเรื่อง นะพี่น้อง นี่เอาเข่านะ
อ่ะคือ
ว้าวอีหลี มันคือหายเขาหรอวะ
เป็นหยัง
ซิปหนึ่งมึงเอาเขา
เอ้ามันมาตามสุดสิบหนึ่ง
อืม
คันเป็นเงินล่างน่ะช่องแสนกีบ แต่วันค่าค่าเฮ็ดน่ะสี่สิบพันกีบเออสิบพันกีบ
โอ้ย มันลำไยกระดูกก็ขึ้นไปกินหมดแดงอยู่เฮาเลยนะ ลำไยกระดูก
อะไร สี่สิบพัน
สัญญาณแห้งอยู่ในนี่นะโหลดคลิปได้อยู่
แม่สายดำ
ฮะ
แนวทำรักขายดู
บ่มีเหรอ
สิไล่โซดนี่นะให้บ่าวสวยร้องเพลงฟัง
มีอยู่สัญญาณนะมีอยู่ มีสัญญาณ
ร้องเพลงเนาะ
ค่อยมีอยู่ฟ้า
จะมีไฟไฟ
เออไม่ไผ่ทราย ของรัก รักหา
แต่กระสานมันบอกบอกรหัสคุณเอาดำเลยบริษัทออนดอก
บอกมีอยู่ละฮะ
สัญญาณฮอดบ่มี
เผากัน
ดำบอกบอกละ
เผากันแล้วพี่น้องเอ้ย
บอกบอกรหัสกูกูบอกสะออน บออนซ้อนแต่จะมีรหัสเออจะมี Wi-Fi จะสามโตเดี๋ยวกูบอกสะออนดอก
ฮอดบ่ได้ใช้น้ำเนาะ
บ่ทันแล้วว่ายังซ้ำพี่น้องเรามาเผาเรามาเผาเอาสวย เด้ล่ะ
บ้า
สองศูนย์เก้า
พี่น้อง
ในกล่อง
มึงนึกว่าอีแม่แล้วค่ะราคารหัสมาหาอีกที
เชื่อมไฟไฟ เชื่อมไฟไฟเชื่อมไฟไฟ
ห่างกูส้ม
ลัดไฟไฟฮะ
เอากุ๊ก หน่อยปุ๊กแล้วนี่เด้อ
ลัดไฟไฟ
สองศูนย์เก้าแปดห้า ห้าห้าห้าเจ็ด
โอ้ยหาอะไรอีหลี
เอาเอาออกตัวหนึ่งเลยค่ะ
เอาออก
ตลกออก
มันเกินก็เอาออกตัวหนึ่งปกติมันหาตัว
สองสี่หกแปดเก้า
เอาเลขหาออกอีกเอาเลขหาออกตัวหนึ่ง
บอกหาที่โดน
ห้าหาตัว
อืม
มันคือสี่ตัวสินี่
บอเบิร์นเต็มน่ะมันหาหาตัว
คือคือไปได้มาเบอร์นี่นะ
ฮะ
คือไปได้มา
ของป้าเบอร์ตัว
บ่ได้จังได๋ตะกี้เราอันบ่ร้อยเรา YouTube ยูนิเทลเรา
โอ้ยสัมพ่อยังเลือกเบอร์ได้
เออ
อืม
แต่นั่นแหละจะถามนะว่าคือได้เบอร์แบบนี้มา
เออ
ไม่ใช่สายไฟนะ
บ่าวเราอยู่ตะกี้ระเบิดเราแล้วเอาให้
ของข่อยไปเฮ็ดอันเบอร์มงคลนั่น
แม่นเพราะว่าเขาจะเลือกเอาเด็กเอาอยู่ในเบอร์ใด
โอ้ใส่ไฟ
เบอร์สองแปดเบิดยัง
ทันสมัยอันนี้ต้องใส่ไฟนี่
ทันสมัยพี่น้องอยู่นี่มีหยัง
ใช้สายอัน สายไฟนะ
ดีนี่ใส่หน่อย
ใส่ก็บ่เห็น อันนี้นะ
แย่แย่ บริจาคหน้าที่ครับเพิ่นว่า
บอ ใช้แค่นอนอยู่
อืม
ใช้เป็นเอา
เออมีพนักงานเดี๋ยวเขาจะเลยไปตามไปลงตัว
เออ มันหนึ่ง
ลุงมาฮอดนี้เฮาก็สิได้ลาคลิปแล้วเนาะลุง
แม่
คลิปหน้าพบกันใหม่
พี่น้องเลยสมควร
<laughs> ไปแล้วอย่าลืมอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปรับชมช่องน้องดำในเด้อลุง
ลาไปดามเอ้ย กินกับโบเบิร์ดโว้ย น้ำต้มนะ
กูคุณลงนาไปแล้วสบายดี